สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสองท่านสวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าว รีบรีบรีบ เมื่อกี้ไปให้อาหารแมวมาทุกคน ให้อาหารแมวมา หิวข้าว โอ้ย หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวหลายหลายไอ้แบงค์ ว่าบ่ได้เด้ ว่าบ่ได้เด้นี่เห็นบ่ หน้าตาค่อยเห็นบ่สวยเหมือนหน้าตาแหละเห็นไหม อืม ได้อยู่นะได้อยู่นะ ไข่ดาวจ้ะท่านผู้ชมไข่ดาวไข่ดาว แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะเห็นไหมควันพุ่งเลยค่ะ แล้วก็ เราจะไปเอาน้ำแข็งก่อนนะคะ อืมอันเนี้ยเพิ่งรู้นะคะทุกคนว่า ใบสะระแหน่ป่า ที่ต่างประเทศก็มีนะอยู่ที่ไทยเรามีแต่ใบมิ้นท์เนาะนั่นแหละใบมิ้นท์ใบสะระแหน่อันเดียวกัน ที่เนี่ยมีใบมิ้นท์ป่าด้วยนะคะทุกคนแต่ว่ากลิ่นมันจะเป็นเหมือนใบ ตะไคร้อ่ะ คือคักเลยทุกคนฉันก็เลยเอามา ทำน้ำชาดื่ม เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อน เอาน้ำแข็งใส่ก่อน รอแป๊บนึงนะจ๊ะท่านผู้ชม โอ้ย อยู่บ้านผู้เดียวได้นี่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอยู่บ้านคนเดียวทุกคนทำไงดี มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไม่เป็นไรหรอกช่องค่อยไม่ค่อยมีคนมาดูเยอะ <coughs> ค่อยได้ย่างย่างสลอเสแลไปได้เบิดสิ่งทุกอย่าง <coughs> ขอบคุณด้วยจ้า ผู้ใดเนาะแอบเบิ่งข่อยอยู่ผู้หนึงนะ ผู้ใดเนาะจ้ามาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน มันเป็นน้ำร้อนนะคะทุกคนที่ใส่น้ำร้อนเพราะว่ารสชรสชาติมันจะได้ออกเยอะ <coughs> มันจะได้กลิ่นอุ้ยแก้วสิแก้วสิแตกไหมนี่ แก้วจะแตกไหมอ่ะ ว้าว <coughs> กลิ่นหอมของใบสะระแหน่ อืม มันจะเหมือน เหมือนต้นตะไคร้อะไรขนาดนั้น อืม คือคักคือแน่ <coughs> ไข่ดาว <coughs> กะเพราเนื้อ มาจ้ะทุกคน เมื่อวานทำอาหารฝรั่งให้ผู้ชายกิน ผู้ชายบอกว่าเนื้อไม่สุก จริงๆเนื้อมันสุกแล้วนะคะทุกคน แต่ฝรั่งเขาติดแบบว่า <coughs> เขาติดแบบเขาจะต้ม ต้มแล้วก็ตุ๋น ต้มนานๆทุกคน ต้มให้มันเปื่อยอ่ะ อืม เขาถึงจะว่าเนื้อสุกนะคะ นั่นแหละ พอเขามากินฝีมือเราทำเขาบอกว่าเนื้อไม่สุก เนื้อมันก็จะเหนียวๆนะทุกคนเนาะ อืม เหนียวๆเนื้อไม่สุกแต่ก็อร่อยดีว่ะสัน แบบใด <laughs> แต่จริงๆเนื้อมันสุกแล้วไข่ดาวแซ่บๆอืม อร่อยมาก <coughs> ได้รสชาติมาก พี่ธนาพร ทักทาย ทักทาย เจอกันอีกแล้วจ้า มาเด้อ มากินข้าว ข้าวกะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อเสร็จแล้วจ้า มากินด้วยกันนะจ๊ะ แซ่บ พี่ชอบ พี่ชอบกินกะเพราเนื้อ ออกเผ็ด ออกเผ็ดหวานนะทุกคน กะเพราเนื้อเผ็ดหวานอร่อยดี ไอพาแดงนั่งไอ สวัสดีจ้า มากินตอนตีหนึ่งนะใช่ <laughs> มาแม่มาแม่ ตีหนึ่งตีหนึ่งที่ไทยก็ยังไม่สายเด ไปหาแนวกินก่อนไปไป อย่าปล่อยให้หิว หนูก็เพิ่งกินข้าวเที่ยงแล้วเนี่ยพี่ผาแดง กินข้าวเที่ยงตอนสองทุ่มเนี่ย <laughs> เนื้อต้องสุกน้อย จริงเหรอ สุกน้อยกินไม่เป็น สุกน้อยกินไม่เป็นเลย แต่ฝรั่งเขากินเนื้อดิบเป็นนะทุกคน เห็นเนื้อเหมือนบ้านเราไหมที่เขาทำกินอะซอยจุบ่ซอยจุซอยจุ นี่ก็กินไม่เป็นเด้อทุกคนเด้อ เมนูเมนูแบบเนี้ยของฝรั่งก็มีนะ เขาจะเอาเนื้อมาบดอ่ะทุกคน เนื้อมาบดแล้วเขาก็เอาจะใส่ใส่พวก พวกขิงพวกข่าพวกเครื่องเทศอะไรของของฝรั่งนะคะทุกคน แต่ว่าเขาเอากินกับขนมปัง กินกับขนมปังทาเนยอะไรอย่างเงี้ย แต่กินเฉยๆก็อร่อยนะ ลองกินอยู่คำนึง ก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อทำไมเขาถึงชอบกินเนื้อสดเนื้อดิบกัน ฉันกินคำหนึ่งยังว่าอร่อยนะทุกคน อร่อยจริง แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ถนัดกินอะนะพูดถึง กินก้อยไหม เออเออถ้าก้อยอ่ะ ก้อยอ่ะสับสับสับเนาะก้อยเนื้อนะ สับสับสับแล้วก็เอาไป บางคนเขากินแบบดิบๆนะ แต่แต่เราจะเป็นแบบว่าเอาไปเอาไปคั่วนิดนึง ไปคั่วไปคั่วให้มันแบบนั่นแหละสุกหน่อยๆเหมือนที่เหมือนที่พี่ธนพรบอกสุกหน่อยๆแล้วเอามากิน อร่อยเหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน เขาพากันไปถึงไหนเนี่ย แล้วดู แล้วดูลูกสาว ลูกสาวแต่งตัวอยู่บ้าน สภาพ แล้วพาสาว แล้วพาลูกไปข้างนอกนะคะ เราไม่ค่อยแต่งตัวให้ให้น้องเท่าไหร่นะทุกคน ถ้าคนมีลูกอาจจะเข้าใจเพราะว่าเด็กเขาเขาจะเล่นเล่นเอ่อเขาจะเล่นแล้วเขาจะคุกคุกเขาคุกคุกคีดินเนาะทุกคนเนาะคลุกคลีดินแล้วก็นั่นแหละสกปรกเลอะเทอะเสื้อผงเสื้อผ้าเขาจะมันจะติดอะนะมันติดง่าย ก็เลยไม่ค่อยได้แต่งไม่ไม่ค่อยได้แต่งตัวสวยๆให้ลูกเท่าไหร่ก็แต่งแบบว่าใส่เสื้อผ้าเก่าๆอยู่บ้านนะคะแต่งแบบไหนก็ได้พี่ณรงค์สวัสดีจ้าได้อะไรกินได้กะเพราเนื้อจะอายมาเลิกกินน้ำกันกะเพราเนื้อไข่ดาวสองฟองคุณเด้มาจ้าแต่ไปนอกบ้านก็ต้องแต่งให้มันดีนิดนึงแหละแล้วทีเนี้ยผมนางก็ผมนางก็ฟูๆนะไม่ใช่ว่าไม่อยากมัดให้นะแต่นางไม่ชอบมัดผมนางไม่ชอบมัดนางไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับหัวนางอืมพี่ซัมซุงสวัสดีจ้าผัดไทยแฟนกินได้อยู่ผัดไทยแฟนชอบเวลาไปไทยก็นี่แหละผัดไทยเอยก๋วยเตี๋ยวเอยอืมข้าวมันไก่เอยข้าวผัดเอยอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากนะนางจะกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมากกว่านางกินก๋วยเตี๋ยวนี่สามสิบวันเนี่ยนางกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วยี่สิบหกวันเด้อบอกไว้ก่อนนางจะกินอยู่แบบนั้นเลยทุกคนอืมมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันจ้าทุกคนนางจะกินอยู่แบบนั้นเลยนางไม่กินผักด้วยนะผู้ชายอ่ะนางไม่กินผักผักใบเขียวผักผักชีผักอะไรต้นหงต้นหอมที่มันมากับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็คือไม่เอานะใส่มาก็จะหงุดหงิดถ้าใส่ลงมาถ้าแบบถ้าแบบบอกถ้าเกิดเราบอกแม่ค้าแล้วแม่ค้าใส่มานางก็จะบ่นนั่นแหละนางก็จะบ่นอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่กินผักไม่อะไรอย่างเงี้ยอืมนางก็จะนางก็จะโกรธนางก็จะโกรธมาถึงเมียนู่นแหละฉันก็จะดักไว้เลยใหม่ๆฉันก็ใหม่ๆฉันก็ดูนะฉันก็ดูฉันก็โอเคไม่ชอบผักไม่อะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ไม่จะไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไรฉันก็แบบว่าจะคอยกำกับแม่ค้าเขาเอานะอืมแต่พอหลังถัดมานะถัดมาเจอกันอีกรอบหนึ่งฉันจัดเลยทุกคน ฉันว่าให้เลยทีเนี้ย อืม ฉันจะแบบว่าที่นี่เขา เขาใส่เวลาเขาทำอาหารเขาติดเขาติดใส่ผักอยู่แล้วเพราะต่างไอประเทศไทยเขาแบบว่าเขาเขาชอบกินผักอะเนาะเขาจะใส่ผักนั่นผักนี่อยู่แล้วคุณจะไปห้ามเขาไม่ให้เขาใส่มันก็ได้แต่บางทีด้วยความความเคยชินของเขาอะอืมเขาก็ลืมอะเนาะบางทีลูกคงลูกค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ฉันก็ฉันก็จัดเลยฉันก็ไม่ได้ด่าเขาหรอกฉันก็บอกตรงๆนี่แหละอืมพูดดีๆนั่นแหละทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบจะสั่งอะไรแบบตามใจชอบก็ได้นะบางทีบางร้านเขาไม่ได้มีอย่างที่ตัวเองอยากจะกินแต่ไปสั่งเขาอย่างเงี้ยพอไม่มีก็บ่นนะทุกคนอืมนั่นแหละแบบนั้นจะกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวที่มันมีไข่ต้มอยู่ด้วยร้านนี้มันก็ไม่มีอืมก็เลยบอกว่าขอขอเป็นไข่ต้มด้วยได้ไหมคะพิเศษคิดเงินมาอืมนั่นแหละบางร้านใจดีเขาก็เขาก็ทำให้เพราะว่ามันได้ตังค์อะเนาะทุกคนอืมใบละสิบยี่สิบบาทอะไรก็ว่าไปฝรั่งไม่รู้เรื่องหรอกสิบยี่สิบบาทแพงไหมมันก็ไม่รู้มันก็นั่นแหละจัดไปเราว่าให้นะแล้วเราก็จะมาเขี่ยผักให้เขาอย่างเช่นข้าวผัดมันก็จะมีใบคะน้ามาด้วยเนาะเราก็มานั่งเขี่ยใบคะน้าออกให้เขาอืมเดี๋ยวฉันกินเองอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะเริ่มเกรงใจเราหน่อยพอวันหลังเขาเขาใส่ผักมาแบบเขาลืมอะไรอย่างเงี้ยนะนางก็จะเขี่ยออกเองประมาณนี้ทุกคนฝรั่งไม่ชอบกินผักมะเขือเทศก็ไม่กินนะมะเขือเทศไม่กินแต่ซุปมะเขือนางกินอยู่เป็นแนวนี้เมื่อวานก่อนหรือเปล่าวันอาทิตย์วันเสาร์จำไม่ได้ไปเที่ยวโปแลนด์ไม่กินจ้าไม่ชอบนางกินอยู่นะแต่นางไม่ชอบกินสักสักเท่าไหร่ทุกคนอืมนางไม่ชอบกินสักเท่าไหร่นางก็ต้องใช้เวลาในการกินอยู่ <laughs> ไปเที่ยวโปแลนด์แล้วไปกินร้านอาหารสั่งสเต็กมา มันก็จะมีผักอันเขียวๆมาทุกคน แต่มันเป็นเป็นก้านๆเนาะเป็นก้านมา นางก็ไม่บ่นนะ อยู่บ้านนางนางไม่บ่นนะทุกคนนะ มันจะเป็นผักอะไรมาที่มันโรยที่มันโรยมากับซุปอะที่มันโรยมากับพวกซุปซุปไผ่ซุปอะไรอย่างเงี้ยมาทุกคน นางไม่บ่นนะไม่บ่น นางก็ทำใจกิน อืม บางทีฉันก็ถามนะ นี่ไงเนี่ยเขาใส่ผักมาทำไมเธอถึงไม่บ่นเขาบ้างทำไมเธอไม่บอกเขาว่าเอาอันนี้ไม่เอาผักนะอะไรอย่างเงี้ย นางก็บอกก็ฉันไม่รู้นี่ว่าเขาจะใส่ผักมาว่าซั่นไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรแต่พอไปไทยปุ๊บน่ะเป็นเลยนะไอ้ผักอะไรโอ้ยทุกคน อืมผัวฉัน ความอยากของนาง แต่ถ้าว่าเจอเราเจอเราวีนใส่โมโหใส่นางก็จะนิ่งนะทุกคนนางก็จะเงียบนางก็อืมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉัน ฉันฉันเขี่ยผักออกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ใครจะมีผัวฝรั่งเด้อเบิ่งดีๆ <laughs> เบิ่งไปเบิ่งไปดีๆไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตเนาะเขาดูเราเราก็ดูเขา การกินการอยู่ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนการกินการอยู่การงาน ต่างคนก็ต่างดูกันนั่นแหละ การใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์ตรงกันไหมเบิ่งดีๆบางคน บางคนแบบ ฝรั่งบางคนเขาจะไฮโซเนาะเขาก็จะไฮโซแบบว่าฮารุฮาราอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอผู้หญิงที่ไม่ไม่ได้ระดับกับเขาเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะทุกคนผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงบางบางผู้หญิงบางคนเขาก็ไฮโซฮารุฮาราเหมือนกันพอเขาเจอผู้ชายที่ไม่ใช่ไม่ใช่เกรดเดียวกันกับเขาเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะทุกคนอืมถ้าถ้าศีลนั้นไม่เสมอกันน่ะมันไปด้วยกันยากยากนะทุกคนฉันว่านะพูดถึงไลฟ์สไตล์ชีวิตไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตถ้าศีลมันไม่เสมอกันมันไปด้วยกันยากถ้าอีกคนนึงแบบไฮโซฮารุฮาราอีกคนนึงแบบทำตัวติดดินอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันยากฝืนฝืนอาจจะฝืนกันได้อยู่แต่สักวันก็ต้องเลิกกันนะคะมันมีอยู่เลยทุกคนเรื่องจริงศีลบ่เสมอกันก็ไปนำกันยาก เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เครื่องนึงก่อน โอ้ย เครื่องนี้แบตก็เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะทุกคนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วย บ๊ายบาย